วิธีกำหนดการปฏิบัติในจัดซื้อเขียน flow ค่ะคำว่า flow นี่พูดแล้วสมองตึงเลยใช่ไหมก็คือเขียนขบวนการทำในเรื่องนั้นน่ะ ว่าเราจะทำเรื่องอะไร มีงานอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องมันเชื่อมโยงกับอะไรลำดับการเกิดเหตุก่อนหลังมันเป็นยังไงอย่างเช่นการประเมินผู้ขายประจำปีเราจะประเมินแล้วเราจะมีข้อมูลอะไรที่มาเชื่อมโยงเราก็ต้องคิดเขียนตรงนี้ไว้ก่อนที่เราเขียนอธิบายเพื่อให้คนทำงานได้ง่ายเนาะเหมือนคล้ายๆเป็นคู่มือการทำนั่นแหละค่ะคู่มือการทำงานเราก็ต้องบอก step การทำการประเมินผู้ขายประจำปีเอ้ยมีข้อมูลอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเราก็ list ซินั่งนึกเอ้ยมันต้องมีรายงานประวัติการซื้อว่ะ1 2มันต้องมีพวก report การเคลมที่เวลาซัพพลายเออร์มาส่งของเนี่ยเขามีการเคลมเขามีสินค้ามีปัญหาไหมบริษัทเรามีฟอร์มตรงเนี้ยเขียนไว้ ใช่ไหม เรื่องการเคลม เอ้ยมันต้องมีพวกนี้มาประกอบเพราะการประเมิน ผลงานผู้ขายอ่ะมันก็ต้องดู PO ในการส่งของเขาปกติเราจะประเมิน1ปีครั้งเนาะที่ครูประเมินเราก็ต้องดูความถี่ในการส่งเขามีกี่ใบแล้วเขาส่ง on time ไหมตรงเวลาเปล่าแล้วเขาเกินยังไงกี่วัน ไอ้ตรงการประเมินอ่ะมันมีความซับซ้อนอยู่พอสมควรในคอร์สคู่มือจัดซื้อจ้างครูมีสอนทั้งวิธีคิดหัวข้อวิธีคิดผล ทำ criteria มีตรงนั้นแต่ตรงเนี้ยครูมาบอกคุณว่า ถ้าคุณจะกำหนดการปฏิบัติคุณต้องกำหนดแบบนี้คุณต้องมี ข้อมูลดิบที่จะเอาไปทำให้เกิดผลลัพธ์เมื่อกี้เราตั้งไว้แล้วว่าเราต้องการจะประเมินผลงานซัพพลายเออร์ใช่ปะเฮ้ยเราจะประเมินผลงานซัพพลายเออร์ทรัพยากรที่เราจะต้องใช้มีอะไรบ้างมีรายงานประวัติการซื้อเพื่อให้เห็นว่าเขาซื้อกี่ PO ยอดเงินเท่าไหร่แล้วเขาส่งของเป็นไงเพื่อให้เห็นตรงนั้นและอีกอย่างนะเมื่อกี้ที่ครูบอกคุณก็คือเรื่อง เคลมเขามีสินค้าที่ส่งมามีปัญหาไหมเรามีเอกสาร support ตรงนั้นไอ้ตรงนั้นอะรายงานการเคลมเอกสารประกอบตรงนั้นเราก็ยกมาด้วยมาประกอบกันเพื่อที่เราจะดูว่าเฮ้ยผลงานซัพพลายเออร์เป็นไงเราจะใช้เขาต่อหรือว่าเราจะต้องมีการพูดคุยกับเขาก่อนที่จะใช้เขาต่อ อันนี้คือข้อมูลที่ครูบอกแล้วมันก็ต้องรู้ลำดับก่อนหลังในการทำด้วยมีข้อมูลประกอบแล้วเราก็ต้องรู้ว่าไอ้ข้อมูลเนี้ยมันไปเชื่อมโยงกับอะไรมาแล้วเราจะ ทำยังไงให้มันไปเกิดผลลัพธ์ที่เราต้องการในการประเมินผลงานซัพพลายเออร์ step มันต้องทำยังไงมันจะต้องมีเขาเรียกว่ามีลำดับก่อนหลังในการทำเพื่อให้เกิดผลลัพธ์เราไม่ได้อยู่ดีมีข้อมูลดิบมาอย่างเมื่อกี้คุณฟังครูรู้แล้วว่าการประเมินผลงานซัพพลายเออร์มันจะต้องมีรายงาน ประวัติการซื้อมีรายงานการเคลม แล้วยังไงต่อมันก็ต้องรู้ว่าไอ้ข้อมูลพวกนี้มันมาเชื่อมโยงกันยังไงลำดับการเกิดของข้อมูลที่เป็น step มันเป็นยังไง ในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างครูมีบอกนะไอ้ step การทำแบบเนี้ยแต่ตรงเนี้ยครูมาบอกคุณให้คุณจับจุดได้ว่าคุณจะทำอะไรคุณต้องเริ่มแบบนี้เพราะไม่งั้นนะคุณจะเหมือน วนในอ่างปวดหัวจะเริ่มอะไรก่อนยังไงก่อนดีวะมันเริ่มแบบเนี้ยค่ะคุณก็ต้องมีเป้าก่อนเนาะมีหัวข้อคุณจะทำอะไรแล้วคุณก็ไปดูว่าเอ้ยแล้วมันมีข้อมูลดิบที่มันจะเอามาเชื่อมโยงอ่ะมันเอามาจากไหนแล้วมันเชื่อมโยงกันยังไงแล้ว step การเกิด ของ action นั้นอ่ะมันเกิดขึ้นยังไงไออย่างเช่นการประเมินเนี่ยที่ครูบอก การที่เราจะรู้ผลว่าเขาดีไม่ดีมันก็เริ่มจากประวัติการซื้อใช่ไหมประวัติการซื้อมันก็ถูกเก็บมาตั้งแต่ตอนเราเปิด PO แล้วพออย่างนี้เสร็จเราเอามาประมวลผลดูว่าเฮ้ยซัพพลายเออร์เจ้าเนี้ย มี PO เกิดขึ้นกี่ครั้งในปีนั้นแล้วการเกิดของ PO นั้นอ่ะเขาส่งของตรง ใช่ไหมถ้าไม่ตรงเขาส่งก่อนหรือส่งหลังไอ้ตรงเนี้ย step การทำมันเป็นแบบนี้เพื่อให้เห็นพอรู้แล้วอ๋อซัพพลายเออร์เจ้านี้ส่งตรงทุก PO เลยงั้นเราก็มาดูว่าเอ้ยไอ้ PO ที่ส่งตรงนะ เขามีส่งของ ผิดสเปค ที่มันไม่ได้คุณภาพของเราไหมเราก็ไปดูอีกรายงานนึงอีกข้อมูลนึงที่เราเตรียมไว้เอามา match กัน มีส่งผิดสเปคส่งไม่ได้คุณภาพประมาณ2ครั้งมีอยู่2 defect report ก็ต้องเอาตรงนั้นมาประมวลผลเพื่อมาหาผลลัพธ์ว่าเขาได้กี่คะแนนของการประเมินนั้น มันเป็น step แบบนี้นะคะคุณจะไม่ปวดหัวในเรื่องการกำหนดวิธีทำงานเลยในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างครูมีสอน ครูสอนคุณทุกขั้นตอนตั้งแต่การเตรียมข้อมูลการเชื่อมโยงงานลำดับการเกิดก่อนหลังเพื่อให้ได้ผลลัพธ์และแถมให้ของจริงไปใช้ด้วยอย่างเช่นแบบฟอร์มประเมินผู้ขายเนี่ยครูก็ให้คุณแบบฟอร์มจริงๆไปเลยหัวข้อจริงๆไปเลยคุณแค่ไป adapt ให้มันตรงกับบริษัทคุณให้มันตรงกับ สภาพแวดล้อมของบริษัทที่คุณอยู่ให้มันสอดคล้องกับบริษัทคุณแค่นั้นคุณมีฐานแล้วมันไม่ได้เรื่องยากในการทำต่อเลยการทำอะไรมันก็ต้องมีเป้าหมายแล้วก็หาเครื่องมือเอามาทำให้เป้าหมายนั้นสำเร็จเมื่อคุณสำเร็จ มันจึงจะช่วยผู้คนได้ช่วยบริษัทได้ช่วยตัวเองให้เติบโตได้ครูขอให้คุณโชคดีเสมอๆจากใจ Kruthanya ค่ะ